สวัสดีครับพี่น้องพบกับเช่นเคยครับผมเกษตรพึ่งตนเนาะมื้อนี้ก็มาตลาดนัดจังหวัดสระแก้วครับผม มาเบิ่งงัวงามหรือว่างัวราคาถูกๆราคาหมื่นกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเกษตรกรที่ว่าเอาไปเลี้ยงคูนเลี้ยงหยังเป็นรายเดือนเนาะครับเนาะแล้วก็อยู่นี่ก็มีนัดทุกวันอาทิตย์
กับวัน
วันอาทิตย์กับวันพฤหัสเนาะพี่น้องแต่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผมเป็นวันที่4เนาะวันที่4เดือน10ครับผม63เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสอบถามในหอยว่ามื้อนี้เพิ่นได้ตัวไหนมาเนาะครับผมสวัสดีครับพี่
ครับตอนนี้
มีตัวใดมาแน่ครับผมมื้อนี้
ก็ได้มาอยู่7ตัวนะครับเนี่ยที่เอามาให้เชยชมเนี่ยครับ
อ๋อเก็บตัวนะไปเบิ่งดูครับเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งแน่ครับผม
ครับ นี่ครับรุ่นละ
อ๋อรุ่นนี้เนาะ
หมื่น ต้นๆเนี่ยครับ
โอ้หมื่นต้นๆพี่น้องนี่โอ้หมื่นต้นๆพี่น้อง
ครับ
ถูกแท้มื้อนี้ ครับผมหมื่นต้นๆ
ครับ
12,000 13,000บ่พี่
12,000 13,000
12,000 13,000เนาะโอ
ครับ
้
เนี่ยเลี้ยงเนี่ยครับตัวเร็ว 3 เดือน
เลี้ยงง่ายๆเนาะพี่น้องโอ้ตุน3 เดือนเนาะ
ครับ3 เดือน6 เดือนแล้วแต่ครับ
3 เดือนแล้วเฮาก็ปล่อยบ่พี่นี่ อ๋อนี่
แล้วแต่เกษตรกรถนัดเลยครับเราจะเอาแบบไหน
ครับผมก็ได้สิบก่อนเนาะสำหรับคนบ่ค่อยมีทุนหลายนะพี่เนาะ
ครับ แม่นอยู่
ว่ะผมเห็นอยู่แถวบ้านเขาก็เลี้ยงจังซี่ล่ะ
เนี่ย ครับ
ผมนึกว่าเอามาแต่ไสงัวจังซี่ว่ามันเป็นตาฮักแท้
<laughs>
อยู่อัน
มันเลี้ยงง่ายกินง่ายพี่ครับ
ครับอยู่บ้านใหม่อะพี่อยู่บ้านใหม่เลยหมองฝ่ายมานะ
ครับ อ๋อครับ
ผมว่าเห็นพี่แกเลี้ยงอยู่ว่ามันตัวนี้น้อยผมขับรถผ่านไปเฮ็ดงาน
นั่นแหละตรงแถวโรงเรียน อ่า ตองกลุ่มอ่ะเขาก็เพิ่งจะเอาไปเนี่ยครับ
อ๋อ
หมอยุทธเขาก็เอาไป
อ๋อ เอาจังซี่เนาะอ๋อครับผม
ครับ
พี่น้องมีตัวงามเลยครับผมอันนี้เฮาเลี้ยงเป็นรายเดือนได้ครับผมนี่ ตุนจัก 2-3 เดือนก็ปล่อยเนาะ
ถ้าเข้าไปปุ๊บก็แถวหมู่14อะครับเข้าไปเลยครับข้าง
อ๋อครับผม
วัดป่าทุ่งมะเจริญอ่ะ
โอ้ทุกวัดป่า
วัดป่า ครับ
ครับผม
เข้าไปข้างในนะครับ
เข้าไปก็มีแต่
คอกจะอยู่ข้างในครับ
โอ้คอกกันอยู่ข้างในบ่ครับผม
ครับอยู่ข้างในครับ เข้าไปแล้วถามผู้ใหญ่เปียก็ได้ผู้ใหญ่เปียเขาครับ
โอ้ผู้ใหญ่เปียเนาะครับเนาะเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องแหน่พี่
อ๋อเบอร์ของผมก็คือ081ครับ
081
7234
7234
649ครับ
649ครับผมพี่น้อง
ครับติดต่อได้เลยครับ
ถ้ามีหยังพี่น้องก็ติดต่อไปโทรไปหาเพิ่นเด้อครับผมราคากันเองครับผมสำหรับเกษตรกรเนาะราคาบ่แพง
ครับ ไปคุยกันได้จับเป็นคู่ก็จะลดให้
นั่นเห็นบ่พี่น้องจะเป็นคู่กับรถไถเนาะ
ครับ
ครับผม
เพราะถ้าเกิดขาดคู่มันก็บ่คือแหละ
บ่คือแล้วได้เกิดเขาบอกยังมาสองขางมา
เดี๋ยวมันก็เหงานะ
คู่กันเนาะขาดคู่บ่ได้ดอกพี่น้องอย่างนี้มันเป็นหน้าหนาวแล้วใกล้สิกันหน้าหนาวแล้วแย่ๆ
ครับ
<laughs> ต้องมีคู่ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับขอบัคุณครับผม
คร บครับสวัสดีครับ
คุณกำลังมาอีกพี่น้องกำลังเข้ามาผมอันนี้เป็นควายครับผม คุณ ควายกำลังมาครับพี่น้องบรรยากาศ
มีช่องมีมันเป็นไม้ขายอยู่มันเนี่ยเริ่มได้
อันนี้ก็เข้ามาไหมนี่พี่น้องนี่บ่ นี่ครับบรรยากาศเนาะ หลายแล้วมันเนาะ คนเยอะอยู่ครับ คนเยอะ
ขายเนี่ยถือแน่เราไปซื้อไปขายโทษขายเลย
บ่ โอ้อันนี้มาจากไรดอก บ่ อันนี้ห้องผู้ใดนี่ ห้องพี่เพิ่นบ่โอ้ห้องพี่เพิ่นนี่กำลังถอยเข้ามามาเทียบบ่ เบิ่งต้นๆนี่พี่น้องเพิ่นกำลังเทียบกันเด้อโอ้ควายบักใหญ่เลยบักผูใหญ่พี่น้อง
ได้ราคามันต่ำกว่านั้นไหม
อันนี้เพิ่นซื้อแล้วบ่นี่โอ้
ไม่ใช่ให้มันให้
โหควายงามตัวนี้ พี่น้องควายงามตัวนี้ครับผมเพิ่นซื้อไปแล้วครับผมนี่ โอ้ควายงามนี่ ตัวนี้เพิ่นปล่อยไปแล้ว อันนี้เขาก็ซื้อไปแล้วแม่นบ่นี่ อ๋อเอามาปล่อยเข้าควายนี่เนาะอ๋อนี่เพิ่นปล่อยไปแล้วพี่น้องโอ้ขายดีว่ะ ช่วงนี้หน้าแล้งใกล้สิหน้าแล้งนี่ขายดีครับผม
ปล่อยข้อนี่ละแก่ตะไคร้มันเลียนเบรกมัน
นี่ครับผม บรรยากาศเอาควาย ขึ้นเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เอารถต่อกันเลยครับผม
เอาเสือกล็อกคอให้คอยล็อกมันจะไป
เอางัวเอาควายขึ้นเนาะครับเพราะว่ามันเฮ็ดแบบ
ไล่กับไปทั้งรถค่อยล็อก
มันไล่มาเข้าหากันเลยครับผม
จะล็อก
ไล่กับไปทั้งรถค่อยล็อก
ไปหาไปเบิ่งมึงไหม
ว่ามันก็แล่น
ตอนนี้เพิ่นขายแล้ว
เปิดค่ายก่อนออกเมื่อไหร่ดอกยุบทาง
อย่าเข้าไปลูกอะไร
ไป อากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้องอากาศเริ่มร้อนแล้วครับผม เอาเราไปทางผลด้วยไม่จังไดนี่ทางผมไม่ได้ไปอยู่เละๆ <laughs> เละหลายนี่ โอ้ไปทางผลด้วยไปหาเบิ่งราคาทางเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้ก็งามนี่ นี่เจ้าของมันอยู่ไสบุพอทันหูอยู่เนาะ แต่เจ้าของมันไม่มีเนาะเจ้าของมันบ่อยู่ครับผม ไปพี่น้องเข้าไปทางผลก่อนเห็นทางผล นี่ตัวใหญ่ เราเบิ่งให้พี่น้องก่อนทางไหนมี นี่ก็งามนี่พี่น้องนี่ตัวน้อยนี่โอ้ยเลี้ยงขุนนี่บ่พอ 2-3 เดือนได้กำไรพี่น้อง ราคาถูกๆจับต้องได้เองสวัสดีครับผม
หัวค่ะ
ตัวไหนล่ะ ที่ปล่อยให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ เอา
แบเล่ค่ะ
เล่ๆเนาะ
แบเล่ โคมละ48ค่ะ
สองตัวนี่บ่
ค่ะคู่ในกับคู่นอก
คู่ในคู่นอกพี่น้อง48เด้อ ตัวน้อยล่ะครับตัวน้อยก็มีบ่ตัวน้อยก็ปล่อยบ่
ค่ะ
ตัวน้อยก็
แม่ลูกก็เป็นแม่ลูก
อ๋อแม่ลูกกันอันนี้48บ่ครับผมอันนี้48พี่น้องอันนี้แม่ลูกเนาะเพิ่นบอกว่า48ครับผม นี่ ตัวนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนให้เบิ่งให้เบิ่งก่อน48 48พี่น้อง เอาแล้วตัวนั่นล่ะตัวสองตัวนี่ล่ะ
50ค่ะ นี่คู่
อ๋อคนนั้น
ค่ะ
คนนั้น50แม่ลูกกับตัวนี้50
สองตัว
สองตัวตัวนี้50พี่น้อง แล้วตัวนี้นี่
ไอ้นี่มันเป็นตัวดำกับแม่นี่แม่ลูกมัน
โอ้ตัวดำนี่แม่ลูกมันบ่
แล้วก็แม่ขาว
ดำดำขาวขา
โอ้ดำดำขาวขาวโอ้ครับผมพี่น้อง เอาให้เบอร์โทรพี่น้องเนี่ยครับผมหาเพิ่นสนใจอยากโทรมาสอบถามครับผม
089
089ครับผม098เนาะครับ
7021
7021ครับนายห้อยยังเนี่ยคือยังเป็นตาฮักแท้เนี่ยฮะ
ชื่อน้องเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นป้าดน้องเฟิร์นได้อพี่น้องเด้อ <laughs> นายฮ้อยประจำมาประจำตลาดจังหวัดสระแก้วครับผมเพิ่นผู้นี้ล่ะ <laughs> อยู่ที่ไหนนะ
โชคสมใจฟาร์มค่ะ โชคสมใจฟาร์ม
โชคสนใจฟาร์มเนาะครับอยู่ตรงไหนฟาร์มเนี่ย
ฟาร์มอยู่โคกสูงค่ะ
โคกสูง
ติดชายแดน
โคกสูงทั้งอัน ตาพระยาอันบอกโอ้ทั้งตาพระยาทั้งบ้านเฮาหมดละพี่น้อง
แม่ ค่ะ โชคสมใจฟาร์มค่ะ
เอาบอกเพื่อนแน่ครับผม บอก
วันที่18ที่เฮ็ดกฐินค่ะโชคสมใจที่เฮ็ดกฐินค่ะ
เอา พี่น้องโอ้ยพี่น้องได้บุญกับกันแล้วเนี่ย <laughs> เอาบอกบุญพี่น้องแน่ครับผมเทกฐินพร้อมเนาะครับผมอยู่ฟาร์มก็มีงัวหลายอยู่บ่ครับ
วัดถ้ำยายแก้วค่ะ มาบอกบุญพี่น้องทุกคนค่ะ ค่ะ ค่ะ มีงัวค่ะ
โอ้มีงัวเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องอยู่แถวตาพระยาอยู่แถวโคกสูงอยู่แถวโคกคาพี่น้องก็ไปหาเพิ่นเลยเด้อครับเด้อ
โชคสมใจฟาร์มค่ะ
โชคสมใจฟาร์มเนาะครับเนาะโทรมาสอบถามเพิ่นได้ครับเพิ่นบ่โทรเพิ่นก็ให้แล้วครับผมเนาะครับผมไปครับไปหม่องใหม่ให้นี่
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม อันนี้ของบ่ได้นี่มันตัวใหญ่แท้นี่
อันเดียวกันนะครับ
โอ้อันเดียวกันบ่โอ้อันเดียวกันพี่น้องอีตัวนี้ปล่อยจักบาทนี่
ค่ะ
นะครับ
ตัวแดงเนี่ย
ตัวแดงกล้องยังได้30,000ครับแต่ห้องก็ซื้อดอก
30,000ไว้ที่มันท้องหน่อจักเดือนครับนี่
7 เดือนครับ
7 เดือนได้พี่น้อง7 เดือน30,000นี่ตัวแดงนี่พี่น้องจับต้องได้เลยนี่บ่แพงนี่ บ่แพงพี่น้องบ่แพงตัวนี้เพราะว่าอีตัวแดงนี่งัวเข้าหางัวแดงอยู่เนาะเขาหางัวแดงหลายเด้พี่น้องอีตัวนี้ล่ะครับตัวขาวนี่
ไอ้ตัวนั้นอยากได้60,000กว่าครับ
60,000กว่าเนาะพี่น้องเนาะ
คู่ครับ
คู่ว่ะ
คู่เด้
โอ้
นอนอยู่ตัวนึง
บ่โอ้ตัวนึงมันนอนอยู่บ่
ครับ
โอ้ตัวนี้มันนอนพี่น้องตัวนี้เนาะเป็น60,000กว่าครับผมเดี๋ยวท้ายข้างๆพี่น้องมึงก่อน โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้องนี่ ตัวนี้ท้องแล้วพี่น้อง ตัวนี้ท้องแล้วครับผมนี่ โอ้ตัวนี้งามเลยวะตัวนี้อยากได้เว้ยตัวนี้พี่น้องครับผม กล้วยก็มีพี่น้องกล้วยก็มีครับผม ตัวนี้งามเลยวะพี่น้องเอ้ย พี่ท้องเอาไปแป๊บเดียวก็ออกลูกกันเลย นี่ครับผม นี่นะ เอาให้เบอร์โทรพี่น้องอีกแน่นี่เพิ่นช้าเพิ่นลืม
อันเดียวกันนี่นะครับ
อันนี้คลิปอีกหนึ่งนะ
08
089ค่ะ
089
098
098ด้วยพี่น้อง
7021ค่ะ
7021ครับผมนี่ล่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่แหละ30,000กว่าเนาะมีทองแล้วครับผมน่าจับต้องตัวนี้ครับผม
30,000
ครับผม30,000เนาะ ขอบคุณครับผมไปพี่น้องเอาไปวงไม้อีก ไปพี่น้องไปวงไม้ครับผม ผมไปเห็นคุ้ยแล้วต้องมาพูดได้จึงได้คุ้ยนี่เนาะคุ้ยตัวดำๆ <laughs> อยู่ทางนี้ก็มีแต่คุ้ยแล้วคุ้ยหลายผดพี่น้อง <laughs> ไปหาเบิ่งคุ้ยเบิ่งงัวกันผมเห็นทั้งพี่น้องมีคุ้ยตัวดำๆใหญ่ๆเลยโคโลเลยนี่ ไปนี่นี่
บอกว่าเดี๋ยวใช้
นี่พี่น้องคุ้ยดิจะคุ้ยผู้ใดจังหวะนี่ <laughs> คุยผู้ใดครับนี่ เอามาพี่น้องเพิ่นอยากได้คุยแน่ว่าท่านสอบถามเนี่ยทาง YouTube นี่นะทั้งช่องเนี่ยนะ
ว่า
ราคามันจักบาทครับผมนี่ถามให้พี่น้องเพิ่นทั้ง YouTube แน่ครับผมนี่
ชุดนี้นะ
อ๋อขายเป็นชุดบ่พี่น้องเด้อขายเป็นชุดเด้อ
ครับครับขายเป็นชุดครับชุดนี้150,000
เอา ชุดนี้150,000พี่น้อง
ครับขายถือขายถือ
ขายถูกมีบักผู้พ่อมันบ่
พ่อพันธุ์ก็มี
บักผู้ใหญ่บ่นี่
ครับผู้ใหญ่พ่อพันธุ์
บักผู้ใหญ่พ่อพันธุ์ ชุดนี้ขาย150,000เด้อพี่น้อง
ครับ
มีจักโตครับนี่
สี่
สี่โตเด้อพี่น้องเด้อ150,000อันนี้แม่พันธุ์บ่เนี่ยตัวใหญ่นี่
แม่พันธุ์ครับ ท้องแก่
ไอ้โมเมนต์เจ้าออกมาจากคอกนี่บ่เนี่ย
ครับ
บ่โอ้พี่น้องตัวนี้บ่แพงนี่พี่น้องเอ้ยงัวกับตัวนึงก็7-8 หมื่นแล้วเนาะ ตัวนี้ก็ผมว่าคุ้มนี่150,000พี่น้องต่อรองไหนเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
ครับผมต่อรองไหนครับผม
ได้อยู่นิดหน่อย
ในนิดน้อยครับผมเอาพี่บอกเบอร์โทรพี่น้องแน่ข้างเพิ่นอยากได้ทั้งช่องนะครับผมเบอร์โทร
081
081
864
864
3725
3725ครับในห้อยยังครับนี่
ครับ สีนั้น
เสนันบ้าน
ในห้อยนั้น
นันบ้านอยู่ไสครับนี่
ทุ่งสอหงสา
ทุ่งสองห้องสามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับถ้าพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามนะครับเด้อ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
ครับผมครับผม
ขอบคุณครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะพี่น้องเนาะอย่าโอกาสหน้ายังเจอกันคลิปใหม่เนาะครับเนาะ ครับพี่น้องก็เข้ามาแล้วกดแชร์เป็นกำลังใจกันเด้อเพื่อเป็นสื่อสารให้พี่น้องได้เบิ่งว่างัวควายอยู่ตลาดจังหวัดสระแก้วนี่เป็นจังไดเนาะครับเนาะมันจะมีทุกวัน พฤหัส กับวัน อาทิตย์พี่น้องเนาะจะมีทุกวันพฤหัสนั่นของวันอาทิตย์เนาะของจังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากไลค์ฝากแชร์กดเป็นกำลังใจให้กันครับผมก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม